มิบ
ไม่ใช่คำมิบ เกลียด
ไอ้เดี๋ยว และขมิบนี่ใช้ตอนไหนอะ
ขมิบ ขมิบใช้ตอนปวดท้องหนักอ่ะ
ท้องหนักเหรอ
มันจะมีจังหวะหนึ่ง
จังหวะไง
กึดนะกึดเลย นี่เห็นไหมครับ
ขอบใจมากผม
เห็นไหมครับ
เออใช่ใช่ใช่
หลักฐานอยู่ในมือผมแล้วไอ้พันเป็นคนเอาไปจากท่านเศรษฐีลูกน้องมัน
ดีมาก
เนี่ยแล้วนับภาษาอะไรจะชาวบ้านตาดำๆจะเอาไปไม่ได้จะโกงกันไม่ได้แล้วผมเนี่ยถ้าเกิดโดนโกงไปเนี่ยเดือดร้อนผมก็ไม่มีเงินมีอะไรเข้ามาโดยตลอดอยู่แล้วผมว่าใส่ทำนงทำนาอะไรของผมไปมันมุกมิบกันน่ะผมไม่รู้
อะไรอ่ะ
แต่จับที่โครงให้มันเข้าที่
ขอบใจมากผมเอาละแผนหนี้สินของเราหายกันแล้วขาดกันแล้วนะเจอหน้าเจอตาครั้งใดก็ทักทายกันบ้างนะโว้ย
ไปแล้วนะ
ได้ตังค์รีบกลับครับยัดใส่กระเป๋าเพื่อตังค์ร่วงไม่รู้เลยครับเอาเลยครับมีไอ้ผมเห็นอยู่เหมือนกันครับ แต่ไม่กล้าที่จะก้มไปหยิบ กลัวคนอื่นเห็นเอาเลยครับเอาทำท่าจะหยิบเลยครับ
พักผ่อนไปเรื่อย
อ้าว
อะไรวะท่านจะถีบไปแล้วไม่เรียกเลย
ไอ้พันชักสงสัยไอ้ผมว่ายืนอยู่ทำไม
มึงไม่ยืนอะไรอ่ะ
อะไร
มึงไม่ยืนอะไร
เผื่อมีคนถ่ายรูป
ใครก็จะมาถ่ายมึงเลยมามึงไม่ไปนั่งคุยท่านเจ้าหน้าที่ไงแผนก็ว่า
พี่เกียรตินั่งไม่อยากนั่ง
อยากนะ ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
โชคดี
ไอ้แผนไปก่อนนะเว้ย
ผม
โอ้ยพัน
ตั้งแต่มีคนมาจ่ายหนี้ให้ยืนหันหลังแอคให้กูเลยแค่มึงอ่ะ มึงก็คุยกับกูบ้างก็ได้
ไม่ไปไม่ไปไม่คุย
งั้นกูไปก่อนนะเว้ยเพื่อน เจอกัน
นะ
เอาเลย
ไอ้บอส เอ้ย กูลืมสนิทเลย
อะไรอ่ะ
มันต้องฉลองแล้วอย่างเงี้ย
ก็ฉันหลองอยู่แล้ว
ใช่ไหมล่ะเพราะว่าตอนนี้เป็นไทยแล้วไม่ได้เป็นลูกหนี้ใครแล้วนี่ใช่ไหมล่ะใช่ไหมไม่ได้เป็นทาสด้วย ออกแล้ว
ฉลองเดี๋ยวกูเลี้ยงเองกูมีตังค์เยอะ
มึงเลี้ยงไงจริงไหมเนี่ย
มีตังค์
เดี๋ยวกูไปกับมึงนะเลี้ยงกูนะ ไปแล้วไปแล้ว ไอ้บอส ไอ้ห่าเอ้ย เอาใครไปอ่ะ
รถกูไปก็ได้
รถมึงนะ มึงเติมน้ำมันเองนะกูไม่ช่วยเลยนะ
มึงไปเถอะไปอย่างเดียว
ไปตัวเปล่าเดียวไง ไป ไอ้บอส กูไปนะ
โอ้ธุระเยอะจังมึงเนี่ย
ไม่นั่งว่า
นี่คนจะคุยกัน
เมื่อสบโอกาสครับ
ไม่ต้องคุยกันแล้ว
เสร็จไอ้พอย
ซุ่มซ่าม คนบ้านนอก
ก็แก้วไหน
โอ้โห ท่านเศรษฐีนึกได้ครับเด้
เนี่ยกูว่า
ตังหาย
กระเป๋าหลังได้ไงวะ
ไอ้ดันไม่รู้จะไปซ่อนไปที่ไหนเฮ้ย
มันหายไปไหนอะ
แล้วตังรางวัลตัวเองด้วยครับนี่
ไม่ใส่กระเป๋าเนี่ย ใส่กระเป๋าหายได้ยังไงล่ะ แกมักง่ายไงได้ตังค์แล้วแกตีกลับคบไม่ได้คนอย่างแก เงินเดือนควรได้ก็ไม่เคยกี่เดือนแล้วฮะพันผ่อนมาห้า
ไอ้
ไม่คุยกับแกคุยกับแกแล้วเหนื่อย ไอ้บง
เฮ้ยแล้วว่าคนเราจะแกไป
โทษกูคนเดียว เฮ้ยเปล่ากูจะถามว่าจะชวนใครไปอีกเปล่า
ขอโทษครับ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
เงินผมหาย
เงินหาย
ใช่
หายที่ไหน
ที่นี่
หายที่นี่
ใช่
เอางี้ ในสถานที่นี้สงสัยใครมากที่สุด
ผมสงสัยใครเหรอ
ใช่
ผมสงสัยผม
แล้วจะทำยังไง
จะสงสัยผมได้ยังไงอ่ะ
ผมสงสัยมึง
เศรษฐี เห็นผมเป็นคนยังไงเนี่ยผมคนจนผมก็มีศักดิ์ศรีนะผมเก็บเงินเศรษฐีได้เนี่ยผมจะคืนไหม
ถามไม่มี
ก็คืนไง
คืนดิ
แล้วได้มัน
ผมไม่ยอมผมไม่ยอมแน่
เอายังไง
ผมขออนุญาตค้นตัวมัน
เฮ้ย
มึงยอมไหม
ผมไม่ยอม เศรษฐีเป็นคนหลายเล่ห์หลายเหลี่ยมแต่เศรษฐีมาค้นตัวผมและเอาของกลางมาไว้ที่ผมหาว่าผมเป็นคนผิดจับผมเข้าคุกทำยังไง
ความคิดมึงดีแล้วมึงจะเอาไง
ผมขอค้นตัวเศรษฐีก่อน
ยอมไหม
ผมไม่ยอม
ยอมกับทุกคนเลย
ใครพูดยังไงกูยอมหมดแหละ
อีใจง่าย
มา
อ่ะงั้นก็ตกลงกันเองเลยว่ายังไงจะยังไง
แต่ถ้ากูค้นถ้ามึงค้นในตัวกูเจอไม่เจอล่ะทำไง
อะไร
ถ้าค้นไม่เจอ
ผมยอมเป็นทาสเศรษฐีตลอดชีวิตเลย
ตกลง
แต่ถ้าเกิดว่าเจอในตัวเศรษฐีนะ ผมเตะเศรษฐียันบ้านเลยไหม
เอา
มา หันตูดมา
บ้าใส่ในกระเป๋า
ผมจะ ค้นข้างหลังก่อน ไว้ข้างไหน
ข้างนี้
เดี๋ยวดูข้างนี้ก่อนดิเผื่อลืมไง
ไม่มีเนี่ย
ไม่มี
ครับ
ข้างนี้ไง โอ้โหกระเป๋าแกมันตื้นเนี่ยกระเป๋าแกมันตื้นก็เวลา เผื่อแบบว่าเนี่ยเวลา หาข้างนู้นไปเรื่อยๆ
มันต้องมียังไงของใส่ในข้างนี้
ก็ เวลาไปตัดกางเกงก็บอกให้เขาตัด กระเป๋าให้มันลึกๆหน่อย มึงจะมองทำไมนักหนาเนี่ย
มึงก็ค้นไปดิมันเกี่ยวอะไรกับกูอ่ะ
กูไม่อยากให้ใครมองกู อาย
นี่
นี่นะไปบอกให้เขาตัด
ไม่น่าเชื่อเลย
ตัดกระเป๋าให้มัน
เงินตั้งเยอะไม่น่ามาหายได้
ไม่มีหรอกก็โถ หาไม่เถอะ
ไม่มีเลยว่ะ
มีไหมล่ะ
ไม่มี
เหรอ
ไม่มี
หวานหวานหวานสุขทานไม่คงไม่คง หวานหวานหวานทำทานไม่คงทำคง
หวานหวานหวานสุขสำราญจะได้เดินคน
ตามกูบ้างล่ะแกไปค้นมันบ้าง
อะไรเรา
ตังค์มึงอะ ไว้ไหน
หาเอาเอง
มึงระวังถ้าจะถีนะจะถีมือไวนะมึงอะ เฮ้ยไอ้พัน
ครับ
เอามาใช้นี่เดี๋ยวมาให้เป็นแบงค์ไงวะ
เป็นแบงค์ครับ
แล้วนี่กูเจอเหรียญแล้วทั้งสองเหรียญ แน่ตู้มือด้วย
เบี้ยแก้ค่า
ไม่มีว่ะจะหายไปไหนวะ
ไหนแกใส่กระเป๋าไหนกันแน่
กูใส่ไว้ในกระเป๋าเนี่ยอ้าว
แกออกเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมาไงอ่ะ
ไหนแกไม่รู้
เฮ้ยดูนี่ครบเป้านับก่อนเดี๋ยวนับดิ ดูนี่มีเปล่า
มีแล้ว
นับก่อน
เห็นไหมครับ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ทั้งหมด500นับก่อน1
100
2
3 4 5
6 7 7ก็ได้ตั้ง200
โชคดีโชคดีนะโชคดี
เจอแล้ว
กูเกือบลืมเลย เฮ้ยเดี๋ยว มึงเป็นอะไรขาอ่อนเนี่ย ไปทำอะไรมาไม่มีแรง ฮะ ไม่อย่าลืมนะเราจะไปตอนกี่โมงไปไอ้ฉลองอ่ะ เอาทำไมไม่ไปอ่ะ
ไม่มีตังค์
ยังไงเนี่ยกูสั่น
ตอนนี้ก็คงจะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เป็นใครนะลูกนะเมื่อก่อนครับชื่ออะไรล่ะลูก
ผมชื่อแผนครับ
ชื่อว่าแผน
ไม่ชื่อผมครับ
เจ้าแผนแล้วก็เจ้าผม
ใช่ครับ
มีงานมีการทำหรือเปล่าลูกนะ
ไม่มีเลยครับแผนไปหางานทำมาไม่มีใครรับทำงานเลยครับ
แม่ให้
ขอบคุณนะครับ
หาอะไรเหรอ
ไม่มีติด
ไปก่อนนะลูก ลุงเห็นหน้าเองครั้งแรกเนี่ย ก็นึกถูกชะตา ลุงเองก็ไม่มีลูกไม่มีเมียเอางี้ ไปอยู่ในเมืองกับลุงไหมลูก
เข้าไปในเมืองเหรอครับ
ใช่ลูกสนใจจะอยู่ในเมืองกับลุงไหม
เดี๋ยวถามเพื่อนก่อนนะครับ
ลองถามดูก่อนเลยลูก
ไอ้ ผม เราชวนไปอยู่ในเมืองกับเพื่อนไปหรือเปล่า อะไรนะ ไปหรือเปล่าตอบมาสิ ไปปะวะ ไปไหม ไม่แน่ใจ ไปไหมเนี่ย
ไป
ไปครับไปครับ
อ๋อเขาฉีดยาฆ่ามัน
ไปครับ
ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในฐานะของลูกพ่อออกพญาเดชานะลูก
ลูกพ่อออกพญาเหรอ
เราเรียกพ่อสิลูก
ครับพ่อออกพญา
ดีลูกงั้นก็ไปกับพ่อนี่เลยลูก
พ่อออกพญาครับคือไปไม่ได้ครับตอนนี้เพราะว่า ศพแม่แผนนะยังไม่ได้จัดการให้เรียบร้อยเลยถ้ายังไงแผนนะขอกลับไปทำศพแม่ให้เรียบร้อยก่อนแล้วแผนจะตามเข้าไปในเมืองนะครับ
ได้สิลูกถ้าในเมื่อเจ้าทำธุระเสร็จแล้ว ก็เดินทางเข้าสู่ในเมือง พ่อจะรอเจ้าที่นั่น
ครับ
พ่อชื่อออกพญาเดชา
ครับ
พ่อจะรอเจ้าลูก
เดี๋ยวผมดูบ้านหลังใหญ่ๆไว้ก็แล้วกัน
ไปเร็ว
อยู่ข้างในไหม
อยู่ข้างในลูก
เข้าไปด้วยนะ